<laughs> คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง นี่ฮะ ตั้งแต่คาบ้านเมื่อคืนนี้หงอยเหงา ดูดิ นอน เข้าป่าฮะ แฟนแมนยู แฟนแมนยู ก็ ชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนั้นหรอกหืม หืม ไม่เอาอะไรกูแล้ว ชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนั้น มันแค่คาบ้านจะไปอะไรแล้วลูกฮะ มึงจะไปโดดน้ำฆ่าตัวตายนะไม่เอานะโก้นะ ชีวิตมันยังมีค่าแค่นัดเดียว มันก็แค่คาบ้านเออก็คาบ้านอะใครมาสามลูกก็จะมีอะไรวะสเปอร์วะ บอลมัดมีใครอีกวะคาบ้านเนี่ยที่เป็นยิงแมนยูสามเม็ดเนี่ยอืม ก็ อ่ะพ่อดิเออรักรักพ่อรักนั่งลงนั่งลงเออไม่รักก็จะรักใครล่ะ มันมีพ่อนี่แหละคอยปลอบใจมึงไงใช่ไหมอืมอืม ลูกชายอืม อืมเมื่อคืนนอนน้อยนะ รออยู่แช่งรอบดึกจบครึ่งแรกปิดไฟนอนเลยใช่ไหมเราอะ <laughs> ไปเป็นหมอบลงหมอบลงเดี๋ยวพ่อ ดื่มน้ำก่อนนะ <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับก็หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะที่นี่มันที่ไหนนะฮะ ที่นี่มันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด <laughs> ไม่ไม่ใช่บ้าบอ นะ คือ ที่หนูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะครับมันคือใกล้ๆกับ สวนของหนูนะฮะแฟนแมนยูตอนนี้เวลาคุยอะไรด้วยมันก็จะไม่ค่อยอยากพูดอยากคุยนะฮะ เมื่อมองบนฟ้าไกล นะก็จะแบบ หงอยเหงาเศร้าซึมนะฮะโศกเศร้าเสียใจ เฮ้ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันจะมีใครวะไอ้ บุกไปชนะแมนซีแล้วบอกอยากเจอกับลิเวอร์พูล ไอ้เราก็แบบอืมอย่าพึ่งเลยปราณีเราเถอะ อย่าเพิ่งเจอลิเวอร์พูลเลยเพราะรู้ว่าฟอร์มร้อนแรง อืมเราก็กลัวไงเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลหลายคนถามว่าวันนี้ใส่เสื้อแมนยูทำไม ก็ใส่ให้เกียรติ เข้าใจใช่ไหมใส่ให้เกียรตินิดนึงนี่เห็นไหม นะเพื่อเชิดชู การมาของรูเบนอาโมริมนั้น จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้ง หมดแล้วกาแฟนะ มา ก่อนที่จะไป พูดถึง ฟุตบอล นะครับก็ อันนี้เป็นความตั้งใจของหนูที่ที่หนูอยากจะบอกแล้วกันนะครับเป็นเครื่องเตือนใจสิ่งที่หนูจะพูดเนี่ย มันเป็นเครื่องเตือนใจไม่ใช่เตือนใจใครนะใจหนูเองนี่แหละนะฮะ เป็นเครื่องเตือนความทรงจำว่า ปีนี้ นะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี้ยที่ถึงเนี้ย หนูจะอายุสี่สิบห้าเต็ม เข้าสี่สิบห้าแล้ว ก็ มีความตั้งตั้งใจไว้ตั้งเป้าไว้นะฮะกับตัวเองว่า อยากจะตั้งใจลดน้ำหนักแบบจริงจังแต่ไม่รีบนะต้องบอกก่อน ไม่ได้แบบตั้งใจอดอาหารต้องเอาลงอะไรเงี้ยเนี่ยเริ่มต้นมาสองเดือนกว่า ตอนแรกน้ำหนักเก้าสิบห้านะครับที่ไปหาหมอตอนนี้ก็ได้เห็นเลขแปดแล้ว นะครับน้ำหนักเหลือประมาณแปดสิบแปด ก็พยายามให้เห็นเลขเจ็ด นะครับก่อนห้าสิบ ฮะหนูมีเวลาอีกห้าปีนะครับ หนูอยากได้สัก เจ็ดสิบหนูว่าเจ็ดสิบนะกำลังดีนะครับก็เป็นเครื่องเตือนใจนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสามธันวาคม ก็อยากจะให้เป็นเครื่องเตือนใจกับตัวเองไว้ว่า จะตั้งใจ ลดน้ำหนัก นะครับไม่ได้มีอะไรตัวไม่ได้มีอะไรแบบไม่ได้กินอะไร ไอ เอฟ ยู เอฟ โอ อะไรไม่กิน นะก็ เลือกในแบบของตัวเองแล้วก็ ตอนเนี้ยทำได้หกวันแล้วก็คือ ตื่นเช้ามานะครับหนูตื่นมาหกโมงเช้าทุกวัน นะครับเมื่อคืนนอนเกือบเกือบตีสองตีหนึ่งกว่าๆหลังจากลิเวอร์พูลจบปั๊บเดียวก็ก็ก็นอนแล้วนะครับ แล้วก็ ตั้งใจว่า มันตื่นเองตอนเนี้ยมันเหมือนเราคนเริ่มแก่แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมงอกมีมันห้าเส้นหกเส้นแล้วบนหัว นะฮะ ก็ตั้งใจว่า ได้หกวันแล้วนะครับมันมีปั๊มมาเปิดใหม่ใกล้ๆกับสวนหนูนะครับหนูก็เดินเนี่ยไปไกโก้เนี่ยเดินไปซื้อกาแฟ นะกินกาแฟดำ นะ หลานก็สอนให้กินอเมริกาโน่แบบไม่หวานเพื่อให้ มันโอเคอะนะก็ก็อยากจะพูดเพื่อ เป็น เครื่องเตือนใจให้กับตัวเองว่า เมื่อใดที่เราย้อนมาดูคลิปนี้ นะครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมึงสัญญากับ คนในช่องไว้มึงสัญญากับตัวเองไว้ว่า จะตั้งใจลดน้ำหนักทำเพื่อตัวเองทำเพื่ออนาคตของครอบครัวเพื่อจะได้อยู่ดูแลคนที่เรารักนะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ลูกหลานหรือคนในครอบครัวไปนานๆนะครับ มามาคุยเรื่องบอลกันได้แล้ว <laughs> เอ้ยเช้านี้ที่สดใสวันจันทร์นะ อากาศมันเย็นอะ หนาวด้วยตรงนี้หนาว <laughs> อ่ะก็จะมาพูดถึงผลการแข่งขันนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ ก็จะมีช่วงสามทุ่มนะครับสามทุ่มเนี่ยก็จะมีอ่า ที่มีผล น่าจะมีผลพอสมควรนะครับก็จะมีคู่ที่ อ่าเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันพาร์คนะครับต้อนรับการเยือนของสิงห์บลูซึ่งถ้าเขาชนะ จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูง นะครับนำก็นำไม่มีคำว่าชั่วคราวค้างคืนก็คือนำก็นำ มันจะสองชั่วโมงก็จ่าฝูงนะฮะใครเตะใหม่แล้วมาแซงมันก็คือจ่าฝูงคนใหม่ถูกไหม ก็ ทำไม่ได้ เนื่องจากเชลซีนะครับก็ไม่เคยเจอฟุตบอลแบบว่าอุด แบบทุกคนลงอยู่ในทีมลงอยู่ในแดนหมดอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีช่องไม่ค่อยมี เอ่อช่องว่างให้ให้ทุกคนแบบ ทำเกมอะไรอย่างเงี้ยกลับกันกลับกลายเป็นว่าเอเวอร์ตันมีโอกาสที่จะ ขึ้นนำเชลซีแบบจังๆเนี่ย หลายครั้งหลายคราแต่ก็ทำไม่ได้สุดท้ายก็เสมอไปศูนย์ศูนย์ นั่นหมายความว่า นะครับเชลซีเก็บได้หนึ่งแต้มก็ แข่งมากกว่าลิเวอร์พูลสองนัดณตอนนั้นนะ และตามหลังลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งคะแนน หมายความว่าลิเวอร์พูลจะเป็นที่หนึ่ง ในครึ่งฤดูกาลแรก นะครับช่วงคริสต์มาสนะครับเป็นจ่าฝูง นะครับก็ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่น่า จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เพราะบอลมันเตะต้องกราบขอโทษด้วยนะต้องกราบขอโทษด้วยที่ต้องพูดถึง ก็ <laughs> ขาบ้าน <laughs> โอเคนะ <laughs> สามศูนย์ขาบ้านเลย <laughs> มีโอกาสนะไม่มีโอกาสนะมีโอกาสเยอะนะทำไม่ได้วะเราเออ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะ หนูก็เสียใจนะครับว่าเออทำไมขาบ้านวะ <laughs> เออไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะมีโอกาสแต่ทำก็ไม่ได้ทำมาก๊อกทำมาแก๊กอะไรไม่รู้ นะ น่าเสียดายนะเพราะว่าเลสเตอร์เนี่ย ก็โดนวูบสามเม็ดนะฮะคาคิงพาวเวอร์สเตเดียมหนูก็เชียร์เลสเตอร์อยู่ไงหนูก็แบบ เอ๊ะทำไมแพ้คาบ้านวะแล้วก็ว่างั้นทำไมแพ้คาบ้านวะ คาบ้านได้ไงอู้ วะเอาบ้านคาคาบ้านเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็ตกใจก็แบบอืมทำไมวะ เกมก็ดูดีนะอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ ก็ คาบ้านไปนะฮะสามเม็ด นะครับก็ ปิดไฟนอน นะ ปิดไฟนอนสำหรับแฟนเลสเตอร์ นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็น เป็นคู่ที่เอ่อก็แย่งชิงพื้นที่ในในในส่วนของที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันโดยตรงนะครับ นั่นก็คือยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษนะครับ ทีมที่ยิ่งใหญ่ตะการตามโหฬารดาวค้างฟ้ามหึมานั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ ก็พบกับน้องเชอรี่บอร์นมัธซึ่งเมื่อปีที่แล้วบอร์นมัธเคยมาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เออไม่ใช่ บอร์นมัธเคยมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อกี้หนูพูดแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเหรอโทษนะ ขอโทษถ้าพูดผิดนะฮะบือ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 ใหม่แมนยูไนเต็ดเคยแพ้บอร์นมัธคาบ้านเมื่อปีที่แล้ว สามศูนย์ ถ้าพวกเขาคาบ้าน ก็เบาๆก็เจ็บอ่ะ แต่พี่จอมเขาจะบอกว่าเวลาพูดคาบ้านอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ขออนุญาตเลียนแบบพี่จอมนะ ไอ้คำว่าคาบ้านเนี่ย ขออนุญาตเลียนแบบเฮียนะเขาบอกว่าถ้าพูดคาบ้านอย่างเดียวเนี่ย มันดูไม่เจ็บ คาบ้าน <laughs> คาบ้าน <laughs> คาบ้าน ก็แต่หนูมองว่ามันมัน ไม่รู้นะ คนอื่นมองยังไงไม่รู้แต่หนูมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุฟุตบอล จริงๆ มันใครจะมาคาบ้านกันบ่อยๆสามเม็ดถูกปะล่ะในฤดูกาลเนี้ยมันเป็นอุบัติเหตุฟุตบอลนะครับแมนยูเนี่ยเขาไม่เคยคาบ้านให้ใครหรอกสามศูนย์เนี่ย นอกจากบอร์นมัธใช่ไหมแล้วก็มีสเปอร์ป่ะนะแล้วก็มีอะไรอีกว่าประมาณสี่ทีมอะถ้าจำไม่ผิดอะแต่จำไม่ได้อีกสองทีมจำไม่ได้ ใครจำได้บอกหน่อยแล้วกันนะว่าแมนยูเขาเคยคาบ้านสามเม็ดเนี่ย ให้กับใครจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยว อืมใครว่าเนี่ยติดอยู่กับหัวเนี่ย ติดอยู่กับปากเนี่ยไม่เป็นไรช่างมันนะฮะพูดถึงเกมนะฮะขออนุญาตพูดถึงเกมนี้สักนิดหนึ่งเพราะหนูดูอยู่นะครับ เกมของ <coughs> แมนยูกับบอร์นมัธต้องต้องต้องบอกก่อนว่า บอร์นมัธโอกาสไม่ได้เยอะ เท่าแมนยู แต่หนูว่าแฟนแมนยูก็คงเข้าใจแหละว่าพอโอกาสเยอะแล้วทำไม่ได้ โดยเฉพาะบรูโน่แฟร์นันหรือว่าอีกหลายคนอมัดเยลโล่คือบางทีบางครั้งบางช็อตมันควรที่จะเข้ากรอบอย่างน้อยควรจะเข้ากรอบ เข้าไม่เข้าเป็นประตูหรือเปล่าไม่รู้ แต่เมื่อวานเนี้ยเหมือนเหมือนเล่นรักบี้กันอะแมนยูอะโอ้โหเหมือนเตะ field goal กันอะทั้งมัสลาอุยอ่ามัสลาวี ทั้งอามัดเดียโลใครอะกานาโชบรูโน่ไมนูหรือใครอะที่ยิงหน้ากรอบเขตโทษอะมันดูแบบโอ้โหมันจะโด่งไปไหนเนี่ยก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกว่าหนึ่งศูนย์เนี่ย บางคนบางท่านก็บอกว่าไอ้ไอ้ลูกที่มาเสียลูกแรกเนี่ย มันไม่น่าฟาว แต่ ด้วยความเคารพอย่าโกรธหนูนะ นะครับ ถ้าเมื่อวานแมนยูเล่นได้แบบนั้น นะครับถึงไม่โดนเม็ดนั้น ก็โดนเม็ดต่อมา จริงๆหนูมั่นใจอย่างนั้นนะอ่ะหรือว่าแฟนแมนยูคิดเห็นเป็นประการใดหรือว่ามีอะไรที่คิดเห็นไม่ตรงกันเรามาแชร์กันว่าเอ้ย ถ้าลูกนั้นไม่โดนก็น่าจะกลับมาได้หรือว่าถ้าลูกนั้นไม่โดนแมนยูน่าจะขึ้นนำได้ คือแมนยูควรจะได้หลายลูก ควรจะได้อย่างน้อยเข้ากรอบหรือทำอะไรให้มันลำบากใจกับ แต่เมื่อวานผู้รักษาประตูต้องยอมรับให้เครดิตด้วยเซป้าเบเลบราก้าเนี่ย มึงเหมือนมึงแดกกาวมาทั้งโรงงานไม่ยอมเลยไม่ให้เลยแม้แต่ลูกเดียวลูกยากลูกลัดมุดหอยลุนลงมายิงซ้ายเร็วปัดออก อูมันมันแบบมันตะมะกึกตะมะกักแล้วลูกเตะมุมแมนยูมีโอกาสทำได้หลายๆครั้งแต่ก็ ติดเกปา นะครับหลายๆครั้งหลายๆดอกติดเกปาหนูก็รู้ตัวว่าอืม คือดวงมันมันจะแพ้ นะครับมันเป็นอุบัติเหตุฟุตบอลจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะถือได้ว่าแฟนแมนยูอยากให้คิดว่าเป็นอุบัติเหตุทางฟุตบอล นะมันคืออุบัติเหตุฟุตบอลมันไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆแมนยูคาบ้านกี่นัดเองในในฤดูกาลเนี้ยถูกป่ะ ไปนับดูดีๆ ไม่กี่นัดหรอกที่แมนยูคาบ้านอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆมันเป็นอุบัติเหตุฟุตบอล นะก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันขับเคี่ยวแย่ง แย่งคะแนนกันโดยตรงแหละนะฮะเท่ากับว่าบอร์นมัธก็หนีแมนยูลงอ่าแมนหนีแมนยูขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับหนูว่าแมนยูยังมีโอกาสนะครับมันมีหลายทางที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าจะเป็น อ่าที่เหลือขึ้นฤดูกาลหลังก็ตั้งใจเล่นให้เต็มที่หรือ ก็รูเบน อโมริมก็ไปเอาใจใส่นะขมีขมันขมักเขม้น นะครับ กับอ่า ยูโรปาลีกถ้าได้แชมป์ก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยู นะครับ สามคำที่อยากจะให้แฟนๆแมนยูในวันนี้เป็นกำลังใจ นะครับก็คือ โอเคนะ อ่ะนะฮะพอหลังจาก หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พ่ายแพ้นะครับ อ่า ให้กับบอร์นมัธ หนูเชื่อว่า เออแต่ขออีกหน่อยขออีกหน่อยนะ ไอ้คู่บอร์นมัธกับแมนยูอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย หนูจะบอกเลยนะว่าหนูใจหนูมาใจหายตรงไหนรู้ป่ะหลังจากเซเมโดยิงเข้าไปอ่ะแล้วแม่งไปเต้น เคยมีหลายครั้งนะที่ใครได้ประตู ทำประตูแมนยูได้แล้วมาเต้นล้อเลียนเขาเนี่ยสุดท้ายกลับมาวิบัติกลับมาพัง แต่เมื่อคืนไม่ใช่ว่ะเมื่อคืนเต้นได้ <laughs> เซเมโดเต้นหน้าถีบมาก <laughs> ก็ เป็นอีกหนึ่งนัดนะฮะแต่จริงๆนะถ้านับนับสี่ห้านัดหลังเนี่ยบอร์นมัธถือว่าทำผลงานดีๆมากสี่นะห้านัดหลังไม่ยังไม่แพ้ใครเลยนะในลีก หรือในทุกในทุกรายการนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของ บอร์นมัธ นะฮะ หมดแล้วกาแฟ คู่ดึกนะครับเอาจริงๆหนูบอกตรงว่า อ่า หนูเนี่ย เวลาดูบอลมักจะไม่ค่อยไลฟ์สด แต่เมื่อวานเชื่อหนูไหม หลังจากหนูดูเกมครึ่งแรกของลิเวอร์พูล นะอันนี้มาพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะ หนูสบายใจนะหนูว่าแฟนแฟนหงแดงทุกๆคนก็คิดแบบหนู หลังจากดูเกมครึ่งแรกจบ คือหนูมองว่า ต้องกราบขอโทษเผื่อมีแฟนสเปอร์เข้ามาชมนะครับสเปอร์พลาดจริงๆพลาดตรงที่ว่าหนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นคนนี้มือสอง ซึ่ง เราก็เห็นแล้วนะฮะ กับเกมกลางสัปดาห์ในถ้วยคาราบาวคัพที่แบบนำแมนยูไปเยอะขนาดนั้นแล้วก็มาพลาดเองนะครับ ฟอสเตอร์ มาพลาดแบบง่ายๆทำให้แมนยูมีแรงฮึดกลับมามันเหมือนกันเลย มันเหมือนกันเลย พอ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ต้องยอมรับว่าเทรนต์เปิดนี่ยังก็เท้าช่างทองจับวางดีอาร์ตโคเข้าไปหนึ่งศูนย์แต่ ถ้าเรามองลงไปในรายละเอียดลึกๆลิเวอร์พูลมีโอกาสเยอะมากโดยเฉพาะบังโมโมเมซาร่าเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีแรกๆเนี่ยมีโอกาสเยอะมาก นาทีที่สองจำได้เลย มุมก็แคบมึงก็ยังจะอยากจะยิง คือถ้าเปิดทางซ้ายมาเนี่ยมีทั้งหลุยส์ดิอาซและโดมินิกโซบอสไล เมื่อคืนนี้โซบอสไลเล่นเป็น เบอร์สิบ เหมือนหน้าต่ำแล้วก็มีบทบาทเยอะพอสมควรแถมทำประตูได้ด้วยแต่ว่ามันมีโอกาสมากกว่านั้น มันควรจะแอสซิสต์ได้มากกว่านี้มันควรจะยิงประตูได้มากกว่านี้ถ้า ถ้าลิเวอร์พูลแบบตั้งใจเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคหนูไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แต่แค่อันนี้เราอธิบายให้ฟังเฉยๆหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็คิดเหมือนหนูเมื่อคืนนี้เกมรุกของลิเวอร์พูลมันเต็มไปด้วยศักยภาพที่แบบ นะ จ่ายบอลกันแม่นนะฮะตามช่องแม่นยำแล้วก็แบบเฉียบขาด อืมคือ คือในจังหวะเกมรุกอะ ไม่มีอะไรให้แบบติติงมันจะมีแบบจังหวะที่แบบว่ามันควรใจกว้างมากกว่านี้บางจังหวะไม่ควรยิง หรือบางจังหวะไม่ต้องจ่ายแล้วยิงได้เลยอะไรเงี้ยมันจะมีแบบ ควรยิงดันจ่าย ควรจ่ายกลับยิงมันจะมีโมเมนต์แบบนี้อยู่หลายครั้งสำหรับลิเวอร์พูล สุดท้ายก็ขึ้นนำ สองศูนย์ นะครับ ก็เป็นการความขยันของโซบอสไลขึ้นไปหม่งแล้วก็โดนไหล่ของ ผู้เล่นสเปอร์มั้ง แล้วก็แม็กลิสเตอร์ก็หม่งเข้าไปเป็น สองศูนย์ ใกล้จะจบแล้ว นะใกล้จะจบครึ่งแรกนะครับ เคยไหม ต้องการเอาชนะอันนี้ก็เรียกเด็กดื้อ เด็กดื้ออยากจะเอาชนะชนะกรรมการนี่คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ อะไรล่ะเด็กดื้อมึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะดื้อ ไม่ใช่แม็กลิสเตอร์แล้วมึงอ่ะเด็กดื้อ พ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่เออ คืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ ในช็อตนั้นเนี่ยเอ่อก็เหมือนกับกำลังจะบิวอัพขึ้นมา ทีนี้ อ่าจับบอลยาว แล้วก็เหมือนจะแตะบอลได้ แต่ก็ไปติดเขา แล้วก็เหมือนโดนย่ำไปนิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ลุกขึ้นมาเล่นได้ แต่ในใจก็คือกะว่าเอ้ยกรรมการต้องให้ฟาวล์ แต่กรรมการไม่ให้ฟาวล์ลูกนี้เจมไม่ได้สั้นได้บอลมาก็ยิงแบบยิงคมมากชวบเข้าไป นี่คือการ จุดประกายให้กับแฟนๆท็อตแนมฮอตสเปอร์คือถ้าครึ่งแรกจบที่สองประตูต่อหนึ่งครึ่งหลังบอกเลยบันเทิง แล้วก็เถิดเทิง หนูมั่นใจอย่างนั้นนะ สุดท้ายก็ มาเป็น สามหนึ่ง อืม นะครับมาเป็น สามหนึ่ง ก่อนจบครึ่งแรกก็ถือว่าอ่ะ ยืดระยะหายใจคอไปได้อีกหน่อย นะครับ เอ่อเมื่อวานไม่ค่อยมีอะไรคือ เมื่อวานเนี้ยหนูไลฟ์สดครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกเนี่ยพอหนูดูปุ๊บหนูสบายใจแล้วหนูมองว่า ในฤดูกาลเนี้ยแมนอ่ะไม่ใช่แมนดิ ในหัวมันมีแต่แมนยูตายแล้ว หนูมองว่าลิเวอร์พูล เกมรุกดุดันเกมรับช่วยกันดีแล้วสเปอร์ไม่มีอะไรที่แบบ ให้หนักใจอ่ะนอกจากลิเวอร์พูลจะพลาดกันเองอ่ะทุกคนเข้าใจหนูใช่ไหม คือสเปอร์ไม่ได้ทำอะไรให้หนักใจกับกับกองหลังลิเวอร์พูลมันดูแบบ ไอ้ที่แบบฝรั่งเขาชอบล้อกันสเปอร์ซี่สเปอร์ซี่สเปอร์ไม่ใช่สเปอร์ซี่ธรรมดาเมื่อวานเนี่ยเป็นสเปอร์ the easy มาก คือมันง่ายมากบางทีจ่ายบอลติดติดขัดขัดโดยเฉพาะแผงเซนเตอร์ของสเปอร์ก็ ไม่ได้ เอาไม่อยู่เอานักเตะแต่ละคนไม่อยู่ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ย นะครับเดี๋ยวหลายคนจะหมั่นไส้บอกบอลชนะพูดอะไรก็ได้แต่หนูพูดในสิ่งที่หนูเห็นนะครับหนูพูดในสิ่งที่หนูรู้สึกนะครับถ้าผิดพลาดประการใดทุกคนก็ลองแย้งมาแล้วให้เหตุผลกันมาว่าสิ่งที่หนูคิดเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ถูกตรงไหนนะครับ อย่างแรกนะครับพอเริ่มครึ่งหลังมานะฮะมันกลายเป็นไป สามหนึ่งไปสี่หนึ่งไปห้าหนึ่งอย่างเงี้ย นอนดูเมื่อคืนนี้กระดิกตีนนอนดูเลยสบายใจ แล้วโดยเฉพาะครึ่งหลังอ่ะลิเวอร์พูลยิงประตูได้เยอะมาก อันนี้ถามว่า ไอ้ความผิดคือลิเวอร์พูลมันจะเป็นอย่างนี้พอนำห้าหนึ่งเสร็จปุ๊บอ่ะทีนี้ อ่ะเริ่มมาเป็นห้าสองนะห้าสองอ้าวสเปอร์เริ่มคึกคักคึกคักทีนี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมจ่ายบอลแล้วก็ดึงช้าเลี้ยงไปหลอกมาทำชิ่งเขาเตะ หนูอ่ะไม่อยากให้ลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้ คือหนึ่งถ้ามึงจะเอาเพิ่มมึงยิงไปเลยเล่นเหมือนเดิมเล่นเกมบุก หนึ่งนะสอง ถ้ามึงจะเอาสกอร์นี้ห้าหนึ่ง ต่อบอลแม่นๆทำชิ่งแล้วทำให้สเปอร์ไล่ เดี๋ยวก็ท้อไปเองถูกป่ะแต่เนี้ย ว่างยังไม่ให้รอเขาเข้ามารอเขาเข้ามาปุ๊บอ่าพอเขาเข้ามาปุ๊บให้ปุ๊บโดนทำฟาวล์หนูกลัว ดูปากนะหนูกลัวว่าผู้เล่นมันจะบาดเจ็บ เพราะอกเขาอกเราครับ เป็นหนูเนี่ยทีมหนูโดนตามเยอะอย่างเงี้ย คือมามาเลี้ยงบอลมาลิงชิงบอลใส่หนูก็เตะนะ เอาจริงบางทีมันมีน้ำโหมันมีอารมณ์อ่ะ เข้าใจไหมในสนามมันมีแน่ๆบางคนมันเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกแต่บางทีบางครั้งด้วยเกมด้วยบรรยากาศมันพาไป หนูกลัวว่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลน่ะจะถูกแบบนอกเกมแล้วก็เจ็บ เพราะในเมื่อบางคนมันมีไง ในเมื่อแหมมาหลอกกูแล้วหลอกกูอีกเดี๋ยวเล่นลิงชิงบอลในเมื่อกูไม่ชนะก็ มันก็เจ็บไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี คนที่คิดแบบนั้นแต่อาจจะไม่ใช่สเปอร์เมื่อคืนนะต้องบอกก่อน แต่มันมีอารมณ์นี้มี moment นี้คือเราเป็นคนเตะบอลนะเรารู้นะครับ สุดท้ายก็ไล่มาห้าสอง นะครับ ห้าสามอืม และลิเวอร์พูลก็มานะตอกฝาโลงหกสาม มันเหมือนอะไรวะมันเหมือนแบบ อ่า ขอโทษนะขอโทษแฟนสเปอร์มันเหมือนแบบ ลิเวอร์พูลอยากจะยิงเมื่อไหร่ก็ได้ พอห้าหนึ่งไล่มาห้าสองอืม เฮ้ยไล่มาห้าสามเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ มันไม่กดดันเว้ย อ่า พอสักพักหนึ่งพอไล่มาห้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 าสองอ่าห้าสองเสร็จปุ๊บอ่ะ นะพอห้าสามปั๊บอ่ะไม่เป็นไรต้องเอาห่างๆหน่อย นะ ก็เล่นขึ้นมาอีก คือท้ายเกมอ่ะสังเกตเลยว่าพอพอเชลอ่าพอสเปอร์เปิดเกมมาเนี่ย ลิเวอร์พูลมีโอกาสทำได้มากกว่าเดิมเยอะ ถ้าต่อบอลกันดีๆทำชิ่งกันดีๆเมื่อคืนเนี้ยพูดตรงๆนะไม่ได้บูลลี่สเปอร์ เจ็ดลูกแปดลูกได้ อันนี้แบบอย่างน้อยนะหนูว่าเจ็ดลูกแปดลูกได้แต่เพียงแต่ว่ามันไม่เนียนกันเองในจังหวะสุดท้ายแบบสมกึกสมากัก ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะฮะไม่มีอะไรต้องติไม่มีอะไรต้องชม อ่ะไม่มีอะไรต้องติไม่มีอะไรต้องด่าแต่ต้องชมเพราะว่า เกมรุกดุดัน นะครับแล้วก็หนูเชื่อว่ามาถึงตรงเนี้ย อาร์เนอร์สล็อตก็สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้แล้วว่าเฮ้ย ของก๊อปหรือเปล่า ก๊อปเกรดเอหรือเปล่าดูดีอาร์เนอร์สล็อตอืมก๊อปเกรดเอหรือเปล่าฮันโหนกมาแวว ฮันโหนกที่เธอรอ วันนี้มันรอเธอแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้จะไปหาน้าแมวหวานเจี๊ยบนะฮะซ้ายมือพี่จอมบอบูแฟนแมนยูอ่าขวามือคุณ อ่าน้าแมวหวานเจี๊ยบแฟนสเปอร์ เดี๋ยวเสื้อตัวนี้หนูจะใส่จะใส่ไปคืนนี้นะใส่ไปให้กำลังใจ ให้กำลังใจอยากจะปักสักสเปอร์ฝั่งนี้นี่แมนยูฝั่งนี้สองฝั่งเลยได้ไหม <laughs> อ่ะ ก็ตอนนี้ก็กลับมานะฮะนำเป็นจ่าฝูง น่าจะผ่านช่วงคริสต์มาสแน่ๆนะครับเพราะว่าสี่แต้มนะครับ เตะน้อยกว่าหนึ่งนัดแต่หนูอยากจะบอกอย่างนี้กับแฟนๆลิเวอร์พูลนะฮะอ่ะเดี๋ยวมันจะยาวไป หนูอยากจะบอกแฟนๆลิเวอร์พูลว่าจริงๆแล้วว่าหนูไม่อยากให้ไปคิด ไอ้ไอ้ตกค้างในหนึ่งนัดเอ้ยสามแต้มแน่ๆไม่ต้องไปคิดไอ้ตกค้างยังไม่เตะไม่ต้องไปคิด เดี๋ยวถ้ามันชนะนะมันจะกลับมานำเจ็ดแต้มไม่ต้องเอาปัจจุบันเนี่ย มันเคยมีบางฤดูกาล ลิเวอร์พูลเตะน้อยกว่าคนอื่นสามนัด อ่าตามเขาอยู่หกแต้มสุดท้ายแล้วไม่ทัน พอเราไปคิดว่าเฮ้ยสามนัดแม่งเก้าแต้มเฮ้ยเจอหมูหมูได้ไม่หมูแล้วแล้วยิ่งเป็นเอเวอร์ตันอ่ะได้เจ้าของสโมสรใหม่ประธานสโมสรใหม่เมื่อคืนเล่นโชว์นะ เกือบตบเชลซีโชว์อ่ะเกือบตบเชลซีเจอโชว์เจ้าของอ่ะเจ้าของใหม่เมื่อวานเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คิดคิดณปัจจุบันดีกว่ามึงจะไม่ยังไม่ได้ลงสองนัดสามนัดช่างแม่งอ่ะ อ๋อช่างมัน ก็คือตอนเนี้ยเรานำเชลซีอยู่สี่แต้ม คิดแค่นี้พอ นะครับ ไอ้สามแต้มเนี่ยมันอยู่ในโอกาสในอยู่อยู่ในอากาศเราจะได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เตะปั๊บเราอาจจะเราอาจจะไม่ได้สามแต้มก็ได้หรืออาจจะได้หนึ่งแต้มหรืออาจจะได้สามแต้มก็ไม่รู้นะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่ยังไม่มีใครคาดเดาได้ มันไม่มีคำว่าแบเบอร์หรอกครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่อยากให้แฟนลิเวอร์พูลคิดถึงตรงเนี้ยแมตช์ตกค้างกับเอเวอร์ตันช่างมันเอาแค่ที่เตะไปเนี่ย นะฮะ ถ้ายังนำอยู่หนูถือว่า happy แล้วนะครับเมื่อคืนเล่นดีหลายตัวนะครับ ทุกตัวดีกว่าเล่นดีทุกตัวนะครับข้อดีเมื่อคืนก็คือไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มอันนี้หนูว่าเป็นข้อดีแล้วพร้อมที่จะ คือมันพักมาเต็มๆไงในถ้วยคาราบาวครับหลายตำแหน่ง แล้วตอนเนี้ยมันพร้อมที่จะอัดโปรแกรม Boxing Day เนี่ยช่วงคริสต์มาสเนี่ยจนถึงปีใหม่เนี่ย เดี๋ยววันที่ห้ามกราคม เดี๋ยวหนูจะต้องไปที่ แอนฟิลด์ ไปดูแดงเดือดนะฮะก็ก่อนอื่นขอออกตัวเลยออกตัวตรงนี้ก็จะว่าหนูออกตัวก็ออกตัวนะ หนูวอนพี่ๆปีศาจแดงทุกๆคนนะครับรวมถึงนักเตะทุกๆคน นะครับ ที่จะทำศึกแดงเดือดยังไงอย่าพยายามอย่ามาคาบ้านอย่ามาให้หนูคาบ้านแล้วกันนะปราณีด้วย นะรบกวนด้วยปราณีด้วยเพราะว่าหลังจากชนะแมนซีเขาบอกว่าอยากเจอลิเวอร์พูลพรุ่งนี้เลยอยากเจอลิเวอร์พูลพรุ่งนี้เลยหนูบอกยังไม่ได้มันเตะโปรแกรมมันเตะสองวันติดไม่ได้ เดี๋ยวได้เจอนะครับก็เวลาเจอกันก็ช่วยปราณีน้องๆด้วยนะครับนะ พี่ๆก็ช่วยปราณีน้องๆด้วยพี่ๆปีศาจแดงนะครับเบาๆมือให้อาร์เนอร์สล็อตหน่อย นะครับ และ เมื่อคืนนี้เป็นภาพที่หนูงงมาก มีใครเคยคิดเหมือนหนูไหมว่า อีไลโอล่า โค้ชชาวสเปน เจ้าของไอ้คนที่คุมทีมบอร์นมัธอะ มันเหมือนแม็กไวร์มากนะ กล้องจับไปรู้ว่าเฮ้ยแม็กไวร์คุมบอลมัดเหรอไม่ใช่อ้าวอีไลโอล่าลงไปเตะไม่ใช่เว้ยคนละคน <laughs> แม่งหน้าเหมือนพี่น้องหน้าเหมือนฝาแฝดกันมากนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูเป็นกำลังใจให้กับแฟนทุกทีมที่พ่ายแพ้นะครับแล้วก็ สำหรับลิเวอร์พูลเราเดินหน้าต่อไปขอกลับมาเป็นจ่าฝูงหนาวเหมือนเดิม วันนี้นะมันยังหนาว ไปใครชมแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย สุดท้ายนี้ แมตช์เมื่อคืนที่แมนยูคาบ้านมันแค่ อุบัติเหตุฟุตบอล มันไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆเข้าใจไหมครับอย่าไปล้อพี่พี่แมนยูเขาบ้าบอบ๊ายบาย โอเค